อยเรามีทรัพย์ไง ทรัพย์นั้นจะราคาเท่ากับเงินที่เขาเอาไปหรือไม่อย่างไร ลูกหนี้ก็ต้องรับผิดชอบในกรณีถ้าเขาเอาที่ของเขามาจำนอง ทีนี้ในทางอีกทางหนึ่งล่ะ อีกด้านหนึ่งล่ะ สมมุติว่าในกอมายืมเงินอาจารย์ห้าแสนทำสัญญากู้ยืมชัดเจน แต่เอาที่พี่สาวหนึ่งไร่ พี่สาวชื่อนางขอมาจำนองกับอาจารย์ นางขอต้องเป็น ผู้จำนองที่ดินผู้ค้ำประกันให้นายกด้วย ถ้าเกิดนายกไม่ใช้หนี้ ถึงเวลาอาจารย์ไปโทรไปหาลูกหนี้ นายกเป็นลูกหนี้ไม่มีเงินใช้ อาจารย์ต้องติดต่อผู้ค้ำประกันแล้วค่ะ ผู้ค้ำประกัน ให้ดำเนินการชำระหนี้ด้วย แต่ถ้าผู้ค้ำประกันมีที่มาจำนองด้วย ก็ต้องดำเนินการทางกฎหมาย สมมุติที่ที่เขาพี่สาวมาจำนองนั้น ราคาสามแสนแต่หนี้มีมีห้าแสนเราไปไล่เบี้ยกับเจ้าของที่ไม่ได้เพราะที่ไม่ใช่ของลูกหนี้ที่เป็นของพี่สาวเขา เราต้องไปไล่เบี้ยกับลูกหนี้ให้จ่ายเพิ่ม เข้าใจเขียนว่าเข้าใจในกรณีจำนอง